สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับโอ้โห เราจะไปหาต้อมหมอความสักหน่อย เราไม่ได้คุยกับเสี่ยต้อมมานานแล้ว ยังปั่นอยู่ไหม ยังปั่นอยู่หรือเปล่า เสียนนท์ แซงเลยบ่ไปไปไปแซงเลยแซงเลยอู้อู้อู้ อู้ เออ เออเอา โอ้รับเลย <laughs> เอาลากรถอีก โอ้ยมันจะมาหาแม่คือลอกรถว่ะ โอเค ไอ้ยะลอกลงลอกรถอีก โอ้ โอ้ยพี่เหลา โอ้ไปด้วยได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ไปด้วยได้ไหมครับ ได้ครับโอ้ <laughs> ยังปั่นอยู่ไหมเนี่ย ยังปั่นอยู่ไหม
อ๋อพอดีปั๊มหมดแล้วครับขายปั๊มหมดแล้ว
โอ้ปั๊มขายปั๊มหมดแล้วไม่ได้ปั่นแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปนั่งเล่นเนี่ย เอ๋ โอ้ พ่อตัดผมใหม่เลย ขึ้นลงขึ้นรอเดี๋ยววะ ฮะ เอาพี่เหลาไม่ได้ขับรถไถเหรอ
โอ้ครับ
เอาพี่โอขับ
ช่วงนี้
ฮะ ฮะ อ้าวถอดออกแค่ยังเนี่ย
เราจะมาเปลี่ยนอะไรมันหลุดอ่ะ
อันไหน
ไม่ได้ถอดเนี่ย
อันไหนมันหลุด
ไอ้เนื้อตรงนี้มันบานออกนะ
เอาอันนี้มันบานปุ๊บเจ้ากับอันนั้นเอาน็อตขันปุ๊บแล้วตอกเอาวะ
เออรู้แล้วแต่ว่าอันนั้นนะยังไม่ได้ถอดมาเฮ็ดเราเลยเอานี่มาเอามาเปลี่ยนอันนั้น
อ๋ออันนี้ซื้อมาใหม่บ่
บอ
เอามาจากไหนเนี่ย
ก็เราอย่างนี้แหละ
อ๋อก็เลยเอาไปใส่
ตอน ตั้งกระจกใหม่ไง
ตัวไหนที่มันหลุด
เดี๋ยวอันหอยไปเห็นแล้ว
อันเนี้ย
เออหอยนะ เทนั่นเมื่อวานอ่ะเทอยู่ปลายยางเมื่อวาน มันเกาะ
โอ้ยเจ้ากัน สายหลุดอยู่แล้วสายหลุดอยู่แล้ว สายหลุดอยู่แล้ว
บอลูดกดอย่างเดียวเขาไม่รูด
เนาะ ตัดผมร้านใดเนี่ย
นะ
ขึ้นรอเหรอวะ
ร้านไหนก๋วยเตี๋ยว
เออแปลกครับวันนี้ต้มหมอความไม่ปั่นครับ ไม่ปั่นไม่ปั่น
ปั่นได้กูเฝ้าอยู่
เฝ้าไปใส่
เฝ้าไปนอน
เฝ้าไปนอนได้ยัง
มึงฝนสิมาอีกแล้วมึงมามึงเมื่อมาที่ใดฝนตกเรืออยู่
แต่ในรถมีอย่างกินเลยเนี่ย ฮะ ไหน
กินบ่แซ่บเด้
กินตีนนะ โอ้ นี่ที่ไหนสายหนึ่งบ่
ที่ไหนที่ไทย
พวกเขาเจ้าเดี๋ยวไม่เคยมีสาระเลยวะ ไม่เคยมีสาระเลยครับ อ๋อใส่ดีหลายเดี๋ยวรอบนี้วะ อันนี้งานเหมาบ่เนี่ย ฮะเหมาเท่สิ ฮะ
เอ๊ะมึงอ่ะ
ไหน เอียงวะ
เอ๊ะมึงนี่
ฮะ ไม่เคยมีสาระเลย เอาเขาลงงานเหมาเหรอวะ หาพี่เราถามพี่เราก็ได้ลงตรงไหนพี่เรา
เพราะปันกันนี่แหละมันไม่สาระคือกันเลย
ไม่รู้เขาเอาไป ไม่รู้เขาเอาไปไหน
เพราะปันกันกูแหละ
พี่เราบอกว่าไม่รู้เขาเอาไปไหน ว่าหันเจ้าไม่ได้ไปเที่ยวงานเหมาบ่
บอ
ฮะ ไม่ได้ไปเที่ยวงานเหมา ฮะ
บอ งานเมาบ่มักงานมักงานเมา
เอางานเมา เมาอย่างเดียว จะเรียนเขาเป็นตลาดแถว
เจมส์บ่เลื่อนดอกมึงก็จับมันบ่เลื่อนดอก
เอาเบอร์10มาเบิ้งนี่เอาเบอร์ยังนี่เลื่อนเอาเลย เคยไปเติมน้ำมันอยู่ปั๊มบ่ค่อยดำเลยเจ้าเคยไปเติมให้ลูกค้าบ่
โอ้ยกูอยู่ปั๊มก่อนพวก ทุกคนในครอบครัวกูอีกอ่ะ
ฮะ เจ้าไปอยู่ปั๊มอยู่ไส
ปั๊มได้ที่เปิดอยู่พนมรุ้งกูอยู่ยันขายอยู่ยันกี่ปีกูไปนอนอยู่คนเดียวยันตั้งแต่เริ่มทำปั๊ม
เจ้าอ่ะ ปั๊มแรกๆเลยอ่ะเจ้าอยู่คนเดียว
เขาก็วางอยู่บ้านกันอยู่นี่กูนอนอยู่นู่นแหละผีหลอกอยู่นู่น
เอาปั๊มอยู่บุญสาขาแรกเลยเนาะพนมรุ้ง สาขาสองนี่อยู่ตะอีบ่ แม่นบ่บ้านตะอีแม่นบ่
อืม
เอ้าหมอตาลคือใส่หน่อยวะเอาเขาแยกทีมกันไปเทบ่
เออของไอ้ไปพาไปเก็บงานไหนบ้านเราหอยแล้วงานเนี่ยไอ้ครับมันไปแล้วเพื่อน
จะเกี่ยว อันนี้จะเที่ยงงานจะของวะเนี่ย
เออ
โอ้ เที่ยงงานจะของ เสี่ยต้อม ใส่แมสอยู่ที่คางก็เหมือนใส่ถุงยางอยู่ที่ไข่ นี่ครับอาการของคนดีดครับ <laughs> ใช่ไหมพี่เหลา ดีดบ่ โอ้
เห็นบ่เนี่ยเห็นยังวะเนี่ย
บ่เคียบ
อยากตายวะ
เฮ้ย บ่เคียบ เด็กเที่ยวแล้วเนี่ย
ไปนับ
อะไรนะ
ลงไหมลงพอใจลงไหม
ทำไม ทำไม
อย่าหากิน กินได้ก็ทำนั่นล่ะ
มันบ่หอมอยู่วะ เออกินมะลิ
กินคือฮีอันอะไรละวะ
เหี้ย
ฮีกะลีอะวะ
<laughs> โอ้ยเขาลงมาทางนี้เลยบ่ปาด
โอ้เขาลงมาทางบางอุ่นมากมั้ง
<laughs> เฮ้ยคือฉุนเลยวะ มันหาฉีดเลยวะ
เอาให้ฉีดไว้สักพักแล้วค่อยขึ้นรถ
อ๋อเป็นวะ
มึงส้นตีนเลยมึงฉีดแต่ทั้งอยู่บนรถ
ไม่โคตรฉุน <laughs> เออไม่ฉีดทีเดียวเองเลย
มึงฉีดนิดเดียวก็เต็มรถอ่ะ
ที่ทำ ฉีดหน่อยเดียวนึงโอ้ เหม็นชิบหายเลยวะ โอ้ อันนี้อหย่างเนี่ยสเปรย์ดับกลิ่น
อันนี้ของเกย์
ฮะ
มาฉีดเกย์
ของเกย์ เจ้าเป็นเกย์บ่ เอา ไปทางนี้เลย โอ้ยเหยียบดังหลายสะบันจะได้
เอาด่าไผ่
นายเจ้าล่ะ
โอ้ยแม่มึงเอ้ยโอ้ยพ่อมึงเอ้ยมึงไม่ได้ด่ากูตัว
<laughs> นาเม
เอามึงถามมึงเด้อมึงเจอตรงไหนเขาจะด่าทันละแม่มึงตาย
แต่เบิ่งวะ เออ
มึงคือหู
<laughs>
พ่อมึงตายเออตายหมดแล้ว
เออ <laughs> เขาไม่ได้ด่าเฮาเลยเนาะ
เออ
เขาด่าผัวเฮา
ลูกปอบเว้ยโอ้ยพ่อกูเป็นคน
เออ <laughs> มันเป็นปอบ
ผมเป็นปอบ
เออ
ไป ม็อบ
เฮ้ยเสี่ยต้อม
ม็อบ
เฮ้ยทนได้ไงอ่ะอ้าวเขาแซงว่ะ โอ้ผ่านแล้ว
รถกูแลน30เนาะไอ้25เนาะ
<laughs> ใส่ ยังเล่นยิบหาเข็มไม่แข็งชิบหาย
นี่ 25 เอา25
เข็มไม่แข็ง
เอาบ่แข็งหรอกนี่เห็นบ่เหยียบรอบตั้ง1,900ได้ตั้งเหยียบรอบตั้ง900แล้วนี่แลน25
เกียร์หกวะเนี่ยเกียร์ห้า
26
เนี่ยเกียร์หก ก็ขี่เกียร์หกขึ้นหม้อเลยนะ
โอ้ยยันยัง
โอ้สบายนะวะ เล่น25
อยากมีสัก8เกียร์พุ่น
<laughs> ใส่คาโคตรแปดเกียร์ เบิ่งครับถึงเขาแซงไปเหมือนละ
ไม่กูอยู่ขึ้น 35อยู่นี่
ฮะ
หลอก 1,100นี่
ไหน เออว่ะ เอียงว่ะรถเอียงคือเรียมซ่าเลยว่ะ
เห็นบ่นี่35หลอก1,200เลย
คือไม่กดแข็งเลย นี่40
40หลอก1,200หน่อยๆเอาเดี๋ยวสิเดี๋ยว
อันนี้ผมว่าแดน50 60แล้ววันนี้
เออเนี่ย 1,300หน่อยรอบ40เป๊ะๆ
ได้เลยท่านเนี่ย
เออ
รถเจ้ารอบซ่าสิวะ ฮะ
มันอยู่ตามคนอยู่ที่คน
อยู่ที่คนวะ โอ้เล่นไก่อยู่นี่ใส่เกียร์ว่างเลยครับ
ฟังเนี่ยไกลแต่ว่ามันแรงง่าย
อ๋อเล่นง่าย
แต่ฟังนวลแรงไกลอยู่แต่ว่า
มันเล่นยาก
มันฝุ่นหมู่บ้านเขา มันไง
ไงงองไงงอง
เอ้ยลืมไปกระโดด
เขาเฮ็ดทางเขาเคยวิ่งในศูนย์เนาะ อ่ะนี่ครับทุกคน
ตรงนี้ก็
เจอกันคลิปหน้าครับผม
อีกงบหนึ่งไงอันนี้งบของอีกของ
อ๋อ
ตำบลหนึ่ง
อ๋ออีกตำบลหนึ่งอ๋อคนละตำบล
อ๋อ ใช่
บายบายครับผม
ตำบลนี่จะกินเยอะหน่อยมันรายได้นิดเดียว
<laughs> สวัสดีครับ